ฐานทางศิลปะวัตถุส่วนใหญ่สิ่งของอินเดียสกุลศิลป
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
พออนุมานได้
ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ
มาตั้งแต่พุทธศักราช
ขอบคุณหลายๆครับทุกการติดตามเมื่อนี้อัมพรมีโอกาสมา จังหวัดมหาสารคามครับ สาธุสาธุสาธุ พระธาตุนาดูน อำเภอนาดูนครับ ลูกบ่มีเจตนา ลบลู่ลูกมากราบมาไหว้เด้อองค์พระธาตุ ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ได้เข้ามา พาพี่น้องมากราบไหว้พระธาตุนาดูนครับ
ที่
อนุโมทนาสาธุกับ ทุกคนเด้อครับ ป้าพี่น้องเข้าไปเบื้องด้านในกัน
มีอำนาจมาก ขยายอาณาเขตครอบคลุมเมืองน้อยใหญ่ขณะเดียวกันเมืองสาเกตหรือร้อยเอ็ด ก็ถูกกองทัพทวารวดีรุกราน
แม่ครับเขาเขาทั้ง
ผู้คนอพยพ
เมืองสาเกต
ด้านใดนี่
ไปอยู่อาณาจักรศรีโคตบอง
เมืองสาเกตนคร
เพื่อจะลี้ภัย
มองนี่บ่
พระเจ้าสุมินทราชจึงยกทัพไป
ใช่ร้อยเอ็ดนะเพราะว่า
อ๋อ
เกี่ยว
ขับไล่
อัน
ของอันนี้เลยพระธาตุสาเกตนครเลย
พวกทวารวดี แล้วก็ยึดเมืองทวารวดีไว้
อันนั้น อันนั้นร้อยเอ็ดเนาะอันนี้
ต่อมาอาณาจักรศรีโคตบองเสื่อมอำนาจลง
พระถ่ายรูป
ในปลายศตวรรษที่เจ็ดศูนย์กลางการปกครองจึงย้าย
ไปเบื้องด้านในครับพี่น้อง
โดยมีบริวารไพร่พลคนละห้าพันครัวเรือน
มาพี่น้อง
นับเป็นรายหัวก็มีหลายหมื่น
เข้าไปด้านในครับ
ขาก่อไก่
พุทธมณฑลอีสาน
โอ้อันวัด
ครับพี่น้องขึ้น
สาม
ครับ
เวียนสามรอบแล้วก็มาไหว้ตรงนี้
จ้ะเนี่ยเพื่อนว่าอยู่ไปตู้ไปรษณีย์แดงๆตู้ไปรษณีย์แดงๆบูชาดอกไม้
ฮะ โอ้สวยอ่ะ
องค์พระธาตุนาดูนสาธุสาธุสาธุ พี่น้องเอ้ย
มาลอยเอ็ดไปไหว้ให้ มาดินแดนนาคในวันนี้
มา มาดินแดกนะเมื่อนี้หลายจังหวัดนะครับ ร้อยเอ็ดสารคาม เมื่อวานไปกาฬสินธุ์ครับ พระธาตุยาคูมือพระธาตุนาดูนครับพี่น้อง มีโอกาสมาเด้อครับเด้อพระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนครับจังหวัดมหาสารคามครับ พยัคฆภูมิพิสัยหลักนาดูนวาปีปทุม
เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์อยู่ใกล้ลำน้ำ เหมาะที่จะสร้างเมืองใหม่ พื้นที่บริเวณ
งามเลยครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนเวียนสามรอบพี่น้อง เวียนเวียนครบองค์พระธาตุสามรอบครับ
เมืองพระนารายณ์ สี่เมืองพระนารายณ์
นะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนครับพี่น้อง บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับพี่น้องกะ
จากท่านปรินิพพาน บรรดากษัตริย์
เวียนสามรอบพี่น้อง
นาราร่วมกันถวายเพลิงพุทธสรีระ แล้วคิดจะสร้างสถูปเพื่อประดิษฐานพระบรมธาตุไว้ณเมืองกุสินาราเมื่อข่าวนี้รู้ถึงเมืองใหญ่อื่นๆก็ทำให้คิดจะเกิดสงครามแย่งชิงพระบรมธาตุกันขึ้น
แต่งกายให้สุภาพ
ชนพราหมณ์ผู้มีโวหารคมคายต้องเข้ามาไกล่เกลี่ย ตกลงแบ่งพระบรมธาตุเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน แบ่งไปยังเมืองใหญ่ต่างๆ
ใหญ่แท้พี่น้อง
แปดแห่ง คือหนึ่งแคว้นมคธ
ลูกมี
เป็นของพระเจ้าอชาตศัตรู
โอกาส
สองกรุงกบิลพัสแห่งราชวงศ์ศากยะ
ได้มาสักการะ บุญฮอดจอดถึงพี่น้องเอ้ย
สามเมืองอัลลกัปปะของกษัตริย์สุริยัน
มากับ พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุนาดูน
สี่เมืองเวรพีลกะของมหาพราหมณ์ หกเมืองรามคามของโกริยวงศ์ เจ็ดเมืองกุสินาราของมัลลกกษัตริย์แปดเมืองเวสาลีของกษัตริย์ลิจฉวี
ร้อนค่ะ
จึงเกิดมีเจดีย์พระธาตุขึ้นไปครั้งแรกในชมพูทวีปหรือว่าอินเดียถึงแปดแห่ง อันเป็นเหตุการณ์ในพุทธศตวรรษที่หนึ่งสำหรับแคว้นมคธเมื่อประมาณพุทธศักราชสองร้อยหกสิบ พระเจ้าอโศกมหาราชผู้ครองแคว้นทรงยกทัพขยายอาณาเขต ทำให้ผู้คนล้มตายในสงครามนับไม่ถ้วน จึงเกิดความสลดสังเวชพระทัยหันมาส่งเสริมพุทธศาสนาโดยส่งสมณทูตคณะหนึ่งเดินทางมายังเมืองทองสุวรรณภูมิ อันเป็นชื่อของเมืองไทยในสมัยนั้น ขณะมีอำนาจครอบงำบนกรุงมคธ
เพิ่นทางเขาทางเขาเพิ่นอยู่ทางไหน
พระเจ้าอโศกทรงได้รวบรวมพระบรมธาตุที่เคยไปอยู่ทั้งแปดแคว้นใหญ่กลับมารวมกัน แล้วแบ่งสรรปันส่วนเป็นส่วนละน้อยละน้อยพระราชทานให้ไปสร้างสถูปประดิษฐานไว้ยังเมืองต่างๆที่นับถือพุทธศาสนา โดยนำมายังเมืองไทยยุคที่หนึ่งในต้นพุทธศตวรรษที่สี่ ซึ่งทรงคณะสมณทูตสร้างศาลาสามองค์ นำโดยพระสุมนเถระ มายังเมืองทองสุวรรณ
นครจำปาสี นั่ง นครจำปาสีพระธาตุนาดูน นี่ไง นครจำปาสี เวียนกี่รอบนี่สามรอบใช่ไหม แม่พระอาจารย์เวียนรอบเดียว หลังจากเวียนครบสามรอบนะท่านผู้ชม ก็มาจุดธูปสักการะไหว้เพิ่นครับ
เวลานี้จึง
องค์พระธาตุนาดูน
ไปสร้างราชวังเมือง
เมือง จำปาสี
ที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับราชและเห็นว่ายังมีดินแดนแห่งอื่นๆทางตะวันออกเฉียงใต้เป็นต้น เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์อยู่ใกล้ลำน้ำชีเหมาะที่จะสร้างเมืองใหม่ ซึ่งเป็นบริเวณที่อำมาตย์ไตรนะปัจจุบันก็คือแผ่นดินบ้านเชียง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด พออำมาตย์สร้างเมืองใหม่เสร็จก็นำเอานามเมืองร้อยเอ็ดประตู ไปตั้งชื่อของเมืองใหม่แห่งนี้ ครั้นสร้างเมืองใหม่เสร็จก็สร้างเมืองบริวารขึ้นอีกเจ็ดเมืองคือ หนึ่งเมืองพระสังสองเมืองพระ
ให้พี่น้องได้เบิ่ง
ปัจจุบันคือบริเวณอำเภอ
พระธาตุนาดูนครับ
จังหวัดมหาสารคาม
อนุโมทนาสาธุบุญครับทุกๆท่านเด้อครับ
เมืองพระนาคีสี่เมืองพระนารายณ์ ห้าเมืองตะพังสีแก หกเมืองโพนสีแดง ปัจจุบันก็คือบริเวณอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ็ดเมืองนครจำปาสี ปัจจุบันก็คือบริเวณที่ตั้งอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งที่เมืองนี้ใช้อำมาตย์เทพปกครองโดยสร้างเมืองใหม่ขึ้นตรงที่เป็นเมืองสาเกตนครหรือเมืองร้อยเอ็ดประตูดั้งเดิม
เมืองนครจำปาสี
แต่สมัยที่อำมาตย์พลเทพเป็นใหญ่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองจำปานคร หรือนครจำปาสีซึ่งได้รับอารยธรรมจากเมืองมรุกขนคร แห่งอาณาจักรศรีโคตบอง นครจำปาสีได้เสื่อมอำนาจลงในสมัยพระเจ้าฟ้างุ้ม และราช
มีโอกาสมากราบไหว้
แห่งเมืองทวาร
องค์พระธาตุนาดูนเด้อครับพี่น้อง
ได้แก่ เจ้าบางในปัจจุบัน พระเจ้าฟ้างุ้มเป็นราชโอรสแห่งสีฟ้าและ